เอาให้มั่นใจว่าน็อกก็ยิง โอ้โหใครเอาคูณหกมาใส่วะเนี่ย สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ช่องหนึ่งบาท Channel ของผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ มากับเราสองตี้นะ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ผมคิดว่าตึงมากที่สุดแล้ว มันก็ไม่ตึงเท่าไหร่หรอกแต่ผมลงคนเดียวไง มันเลยตึงมาก คิดว่าตึงมากๆเลยแหละ มีเดตตี้โหดๆเลยนะแมตช์นี้ ไม่ได้กินไก่หรอกแต่อยากเอาลงนะ เพราะว่าเห็นว่ามันตึงมากเลย สำหรับคนที่อยากกดโซโล่มาฝึกฝีมือตัวเองผมแนะนำให้ เล่นแมปนี้เลยครับ ลงมามันเจอปืนเลยไง จะได้ไม่หัวร้อน ลงคนเดียวไม่ไม่จำเป็นต้องรีบนะ ผมจะรออยู่ตรงนี้แหละ รอมาสักพักแล้ว มีคนอยู่ในตึกนะ ซ้ายมือตึกสามชั้นน่ะ ไม่รู้คนหรือบอท เห็นไหมมีแต่ตัวตึงๆเลยนะ โหดๆทั้งนั้น เราไม่ต้องรีบ บอทน่าจะเป็นบอทครับ ค่อยๆขยับไปทีละหน่อยนะ เรามาคนเดียวเราต้องรอจังหวะดีๆ โกดังสองข้างหน้าก็มีนะ ขาดหมวกเหรอ เรายังไม่มีหมวกเลย ต้องใจเย็นอันดับหนึ่งเลยนะ ถ้าเล่นคนเดียว ใจเย็นต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเลย ที่สำคัญมีแต่ ตี้ตึงๆด้วย บูวามไม่ได้ โอ้โห ชิด ชิดมาแล้ว ผมจะนิ่งดูก่อนนะ รอเขาเงียบ เขาเงียบแล้วนะ ผมเลยวิ่งเข้ามา บนดาดฟ้าครับ รอจังหวะเขาวิ่ง วิ่งหานะ เขาจะวิ่งโล่งๆอ่ะ เราก็ยิง เปิด เปิดน็อกให้ได้อ่ะ เอาให้มั่นใจว่าน็อกก็ยิง ลากได้รีบลากเลยนะ เขาอยู่ไกล ยิงแล้วหลบมีเพื่อนเราค้ำ ไม่ต้องรีบครับ เราเปลี่ยนจุดเล่นบ่อยๆเอา นี่ผมจะวิ่งอ้อมนะ ตัวนั้นตายแล้ว ถ้าเราอยู่ที่เดิมเขาจะโถมมาใส่เรา เพราะว่าเขาเหลือเยอะกว่านะ อยู่นิ่งไม่ได้ครับ ต้องเปลี่ยนที่เล่นบ่อยๆ ต้องลงเมืองเดือดๆอย่างนี้เลยครับ ลงไปตายไม่ต้องซีเรียส คิวเดส เป็นแค่ตัวเลข แรงก็เป็น เป็นอะไรวะ ไม่ต้องไปเก็บมันหรอก เก็บไปก็ปวดหัว ซีเรียส เล่นเอามัน ผมได้ยินเสียงคนอยู่ข้างหน้านะเมื่อกี้ เขานิ่งอ่ะ เหมือนเขาจะดัก เฮ้ย ข้างหลังมีคนมา เขายิง flare แล้ว นี่ยิงบอทนี่หว่า นี่มีคนแล้วแหละ ผมจะยังไม่เปิดตัวนะ เรามีน้อยครับ เราไม่ต้องรีบ อยู่บนดาดฟ้าตัว ผมจะรอให้ชัวร์ก่อนผมค่อยยิงนะ ถ้ายิงแล้วต้องน็อกให้ได้ โอ้โห จังหวะนี้ผมซ้ำไม่ได้นะ ต้องเปลี่ยนจุดแล้วครับ เดี๋ยวเพื่อนเขารู้ เดี๋ยวเขาโถมมาอีก ยิงแล้วเปลี่ยน ยิงแล้วเปลี่ยนจุด ตัวเมื่อกี้ผมคิดว่าผมจะซ้ำทันนะ ผมเลยยิงอ่ะ แต่ซ้ำไม่ทัน ข้างหน้ามีคนมาครับ น่าจะบอท ตัวนี้บอทนะ เฮ้ย ยังไง เขาลงหลุมไปแล้วอ่ะ เปลี่ยนเป็น เอ็ม เจ็ด ดีกว่า ยังไง โอ้โห ใครเอาคูณหกมาใส่วะเนี่ย โอ้โห เกือบพลาดแล้วไงล่ะ ใครเอาคูณหกมาใส่วะ ไม่ได้ปรับด้วย ดีนะระยะใกล้ ลากเลยครับ เดี๋ยวดึงกันมาเราซวยนะ นิ่งไว้นิ่งไว้ ผมจะรอเพื่อนเขาอยู่ตรงนี้แหละ รอมาสักพักแล้วครับ มีรถมอเตอร์ไซค์มาข้างหน้า ใจเย็นนะครับ ไม่ต้องไปรีบยิงเขา เอาคิดว่าน็อกค่อยยิงอ่ะ ให้เขายิงกันไปก่อน ลากเลยครับ ผมรอสักพักแล้วนะ ต้องวิ่งดันเปลี่ยนที่เล่นแล้วแหละ อยู่ที่เดิมนานไม่ดี ผมจะอ้อมออกไปโกดังสามนะ วงออกไปข้างนอก เฮ้ย บนดาดฟ้า ผมคิดว่าเขาเห็นเราแล้วอะ แสดงว่ายังไม่เห็น แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนที่เล่นแล้ว วิ่งไปเลย เนินล่างอ่ะ ผมต้องวิ่งเข้าวงอ่ะ ผมจะวิ่งไปโกดังสามนะ เฮ้ย มีคนอยู่ใกล้ วิ่งไปไม่ได้แล้วครับ เพื่อนเขาดันมาแล้ว โอ้โห กระสุนหมด เหลือยี่สิบนัด จังหวะนี้ผมได้ยินเสียงเขาตัวสุดท้ายวิ่งมา ผมเลยยิงรอไว้ ตีนี้ก็โหดเหมือนกัน ดันมาพาราไดซ์ต่อเลยนะ นั่นไงคน ผมยังไม่ยิงนะ ไม่รู้ว่าเขามีกี่คน เพื่อนเขามาขวามือตัวหนึ่ง พาราไดซ์บวกกันอยู่ พี ที คิว เอ็ม โฟร์ ยังไม่ยิงดีกว่า น็อกไปหนึ่ง น่าจะตี้เดียวกัน ตี้เดียวกัน น็อกอีกตัว ตัวนี้ผมซ้ำไม่ได้นะ เดี๋ยวผมไปซ้ำตัวแรกก่อนดีกว่า มีแต่ตี้ตึงๆทั้งนั้น ผมจะไม่วิ่งไปซ้ำตัวไกลนะ เพราะว่าเขามันมีหลายตี้ ไม่รู้ว่ามีกี่คนด้วย เฮ้ย ข้างหน้ามีคนมา เดี๋ยวเราต้องกลับไปดักตัวที่อยู่ในหมู่บ้านเมื่อกี้ที่เรายิงน็อกไว้ เขาน่าจะงัดกันกับอีกตี้หนึ่ง เขากำลังงัดกันอยู่นะ ผมจะยังไม่ยิงเปิดจุดนะ ยังไงเขาต้องวิ่งเข้าวงอ่ะ เพราะว่าเขาอยู่นอกวง ถ้าเรายิงเขาน็อกไม่ได้เขาก็ดึงขึ้นได้เหมือนเดิม แล้วเขาจะไม่วิ่งมาฝั่งนี้ เราต้องรอเขาเคลียร์กันเสร็จแล้วเขาวิ่งมา แล้วค่อยยิงฟรี นาฬิกาปลุกอะไรตอนนี้วะ เห็นไหมครับ เขานอนปั๊มยา ถ้าเราเปิดที่แรกเราไม่ได้ยิงฟรีนะ สองตัวสุดท้ายพอดี เราต้องวิ่งเข้าวงแล้วครับ จังหวะนี้ผมพลาดนะ แต่มันก็วงเสียเปรียบจริงๆเลยเลยผมเลยจำเป็นต้องวิ่งไง วิ่งเข้าวงอ่ะ เขาเลยยิงเราฟรีเลย ไม่ไหวครับ วงเราเสียเปรียบ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ